ครับผม สวัสดีครับ ผมต้องขอขอบคุณนะครับผม ช่องอีสานบ่เจ้าครับผม พ่อใหญ่นั่นเพิ่นดีมากเลยครับ เฮ็ดให้ผมได้หายปวดแข่วปวดฟันครับผม ขอบคุณเด้อพ่อใหญ่เด้อ พ่อใหญ่ได้เมียงาม ได้เมียเด็กน้อย ได้ผู้สาวเด็กน้อยครับผม ผมก็ดีใจหลายๆ ครับ นี่ใบข่อยครับผม พี่น้องครับ อันแก้โรคปวดฟันได้ครับ ผมก็สิหาอันนี้ครับ มาทดลองให้เพิ่นเบิ่งครับผม ผมเอาใส่แข่วผม ผมก็รู้สึกว่าดีขึ้นครับ ดีขึ้นเลยครับผม มันสิมียางคือเพิ่นบอกครับผม ปิดเลยครับ ครับ สุดยอดเลยครับผม ถ้าบ่ได้ช่องอีสานบ่เจ้านี่ครับ ข้อยเจ็บอยู่นี่เลยครับ บ่หายครับผม นี่ครับ ยางครับ สาธิตดีครับนี่ ยาง โอ้ ครับ อยู่หน้าเฮือนเลยครับ ผมก็เลยมาสาธิตให้เบิ่งครับผม นี่แหละครับผม งามนำ โอ้ ไฟครับผม ระวังครับ เสียวครับ ของแท้ตัวนี้ พ่อใหญ่นี่ อีสานบ่เจ้านี่ครับ ของแท้เลยครับผม บ่ต้องลำบากไปหาหมอเลยครับ บ่ต้องไปโรงพยาบาลครับผม เห็นบ่ครับ ยางหลายๆ โอ้ ดีครับผม เขาเอาตัวนี้เขาไปเฮ็ดไอ้ เขาเอาไปทำอิหยังก่อนครับ เขาเอาไปอันผสมของอันยาสีฟันครับผม นี่ครับผม โอ้ สุดยอดเลยครับผม ดีขนาดเลยครับ รักษาแบค อันดีมากครับ แบคทีเรียในช่องปากอีกครับ เพิ่นว่ารักษาแบคทีเรียในช่องปากแล้วก็แก้โรคเหงือก ฟันผุ ฟันหยังครับ แก้เจ็บปวดได้ครับ เอาแต่หม่องฟันที่เป็นแข้วแมงครับผม ซอยได้ครับ ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเลยครับ อยู่แถวหน้าบ้านนี่หลายโพดครับผม กำลังฮู้ครับผม ผมก็ตัดถิ่ม ดีกว่าตัดถิ่มให้บ่มีประโยชน์ครับ ตัดถิ่มซื่อๆ ครับ บ่ต้องไปตัดถิ่มเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ สมุนไพรพื้นบ้านเฮานี่พี่น้องเอ้ย อยู่อีสานหลายโพด อยู่บ้านเฮาหลายคัก ต้มน้ำก็ได้ เพิ่นบอกว่าต้มน้ำครับผม ต้มน้ำเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ต้มน้ำ ต้มน้ำ เอาใบสดๆ แก่ๆ นี่ไปต้มน้ำ ใบซื่อนี่ไปต้มน้ำ ต้มน้ำ เอาน้ำแล้วก็คั้นเอาแต่ เอาใบคั้นเอาแต่ไอ้น้ำของ บ่ต้องไปหาอยู่โพนนาไกลๆ ครับผม หาอยู่นำบ้านก็ได้ครับผม ใบข่อย บ้านข่อยเอิ้นใบสนายครับผม ใบไอ้มีหน่วยหวานๆ หน่วยขึ้น อันเม็ดสีเหลืองๆ งามคักเลย ขอบคุณนะครับเด้อครับ ผมสิขออนุญาตแท็กอีสานบ้าน อีสานบ่เจ้าครับผม ที่เพิ่นให้ความรู้ ที่เพิ่นอันนี้ครับ ผมก็ติดตามเพิ่นมาโดนแล้วแหละครับผม เพิ่นสุดยอดมากเลยครับ ของแท้ครับ ให้ความรู้มาเติบหนึ่งแล้ว นี่ครับผม โอ้ สุดยอดครับผม สมุนไพรไทย สุดยอดอีหลีครับผม ครับผม เราขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ ที่ให้ความรู้เรื่องสมุนไพรครับผม ขอบคุณครับ